นะผมว่าผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่มันก็เป็นปกติของปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะอืมก็น่าจะมีนะมานะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ
เป็นหุ่น ช่วงนี้พี่หุ่น
อ๋อ ฟิตหุ่นก็ก็นิดนึงคนอารมณ์ดี
เออ
<laughs> อะไรครับผม ก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ได้วิ่งออกกำลังกายได้นู่นได้นี่อยู่ด้วยเรื่อย
เออ
เออเอาเรื่องวิ่งก่อนเราไปเลือกวิ่งยังไงที่นั่นน่ะ
เออทำไมถึง
ๆอ๋อคือคือจริงๆปกติทุกปีผมผมวิ่งอยู่แล้วแล้วก็ปีเอ่อช่วงใน
อืม
pandemic โควิดเนี่ยก็เหมือนผมมีอาการบาดเจ็บทางหัวเข่าด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเราไม่ได้วิ่งแบบ คือไปต่างประเทศผมจะวิ่งทุกที่เลยผมชอบผมเป็นคนติดการวิ่งอย่างเงี้ยครับ ก็ทั้ง
ไม่จ็อกกิ้งนะมันจริงจัง
ไฟ เคลียร์ไฟซ่อมให้หน่อยค่ะน้องหน้าพังแล้วค่ะ ฮะอ่าแป๊บหนึ่งลูก
ได้เลยไม่เป็นไร
เป็นนครสวรรค์แล้วมึง
<laughs> เป็นนครสวรรค์แล้ว ไฟซ่อมไม่ต้องค่ะ
แป๊บนึงค่ะเคลียร์แล้ว
โอเค
โอเค เอาไปต่อ
กลับมาที่ไอคอนแล้วมา
<laughs>
อ่ะจริงๆคือเราวิ่งอย่างนั้นเรามีหลงบ้างไหม
หลงเหรอก็ก็ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดรูทเองเหรอว่าจะวิ่งไป
ไม่
บริเวณไหนอะไรเงี้ย
ไม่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 ได้ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบ
อืม อืม
หลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมี plan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบสองสามปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ้ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นในไอจีนั่นแหละ
คือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกกำลังกายไปวิ่งนายกะนายอยากเก็บกะเก็บสถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสเสพบรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเป็นคนเสพติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เอ่อเราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
จริงๆเจ็บคันถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือยังไงคะณช่วงนั้น
ใช่ก็ หยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่ cardio อย่างเดียว
แล้วพอกลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมามัน
ก็
ตอนนี้
ต้องระหว่างระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเข่าอย่างเงี้ยสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับก็โชคดีก็มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิมเอ่อแล้วก็ออกกำลังตลอดอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
คือต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะมันเป็นการรักษาทาง
ใช่ใช่ ใช่เหมือน เราก็ได้ยินพี่ๆเห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะเนาะเรื่องหัวหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเออเริ่มสร้างเริ่มเริ่มเริ่มดูแลเขาแล้ว
อ่ะแล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์ยัง
<laughs> คิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากอยากกลับมาเตะมากเลยนะตอนนี้
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
นั่นแหละ ชวนชวนใครล่ะฮะ
ชวนชวน
เอาคุณใบเฟิร์นนะคะ
อุ้ย รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
จริงๆเคยเคยเออเออ
เออ
เคยเคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
เออยังยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่
อ่า
อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยกันว่าอยากวิ่งไหม
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบก็ไม่ได้
เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ไม่ก็ก็จริงๆเราเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อ่า
อืม อย่าอย่างเงียบสิผมก็เขินนะ
อ่าไม่ได้เงียบก็จะให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอางั้นทริป
ไม่จริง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 ๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไร
ฮะ
นี้เป็นไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนาย
ยังไง
ก็ก็
สำหรับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไปไปเอ่อมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็
อืม อืม
ก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ได้ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม อืม
อืม
เป็นไงฮะการการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้เออคุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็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 ดีนะครับมันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่าแล้วบางครั้งมันก็ไม่
อ่าฮะ
มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
ฮะ อ่าฮะ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
อืม step การพัฒนามันดีขึ้นไหมนาย
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ
อืมเออ
ก็ อืมมันก็ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือแล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเอ่อการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เรา เอ่อ เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็ เอ่อสิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยคอยถามกันตลอด
อย่าง อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะไรคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถสถานะกันว่าเอ้ยใช้คำว่าแฟนแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบนัดกันลงรูปวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่เก้าอะไรเงี้ย
อืม อืมก็เห็นว่าเป็นเลิกษ์ดี
เออ
ตามพี่หมอช้าง
เออ
ใช่
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกอะไรลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะแหละเราก็รู้สึกว่า
อืม
Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เอ่อเปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยาก อยากกลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยแล้วก็
วันที่เก้าแบบมีความหมายก้าวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่ไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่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 ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
เป็นไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูปคู่ที่รอคอย
เอามา
อ๋อ ฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ก็ก็ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่เอ่อ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้ได้รับนะครับแล้วก็ได้ได้อ่านได้ได้ติดตามบ้างก็ อืมมันมันมันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
อืมไม่ไม่ได้กดดันนะเราก็ก็ ก็ลงแบบ ลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเรา ไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง สถาน
อันนี้อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
ทาง
เฟิร์นเฟิร์นไปก่อนหรือเปล่าคะ
เฟิร์นไปก่อนครับเขาก็มีมีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยผม
เพิ่มไปก่อน
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันป่ะหรือว่าเจอวันหลัง
นั่นก็เจอเจอบ้างแล้วก็เอ่อได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่าเรามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะไม่ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เอ่อจริงๆ เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็ก็เป็นเป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาเป็นตากล้องให้เราไหมเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ ก็เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูใน ไอจี
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปรูปที่
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายเขาถ่ายสวยด้วย ก็เริ่มเริ่มสอนเขา ถ่ายกล้องอะไร
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่เคยถามเขาเลยนะครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไหมยัง
ถามไปแล้ว
เดี๋ยวไม่เจอใบเฟิร์นเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะ ขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
อีกอีกยังหลายวันนะ
ครับ
นี่ไหนวันไหนวัน
ก็ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเอ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
วาเลนไทน์แหละ
เอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเออเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างเราเดินเราเดินเราเดินหน้าจีบเขาแบบนี้เราเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันมันรู้สึกเออแบบ
เออเพราะว่าเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นาย พี่จำได้
ลองลองถามเขาดูครับลองถามเขา
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
เรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดูไง
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีคำเรียกกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลง จากเมื่อก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
โอ้ย
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
เหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นะแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลย
อ๋อ
กองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็
ไม่มีอะไร
ทุกคนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานอะไรเงี้ยเขาก็ก็รู้จักเฟิร์นแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลาย ๆ คนก็น่าจะคุ้นเคยกันมาก็ เขาก็ก็ ก็ยินดีนะ ไปไหนก็ก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆวันนี้นายยังเขินอยู่มาเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็ก็เขินนะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
อุ๊ยแล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังกันอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
มีคุณชวนออกงานคู่หรือยังนาย
ก็คิดคิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่าแบบเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกันอะไรตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อน แต่เดี๋ยวคงอืมถ้าถ้ามีโอกาสเอ่อที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะอาจจะได้ร่วมงานกัน
อีกอย่างหนึ่ง moment ลูกวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยี่
เหรอหยิกนี่คือหยิกอะไรครับ
หยิก
หยิกหรือว่าหยิกแก้ม
แก้มหยิกแก้ม
อ๋อ
หน้าหยิกหน้าหยิกไง
เอ่อเอ่อเอ่อยังไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้กันนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรยี่สิบเอ็ด
อ่ะโอเคนะ
ไม่ได้ไม่ไกลไม่ไปได้
อะไรนะ
กำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
อืมไม่ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
อยู่ในโหมดคนข้างรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
เหรอผมดูข้างรักเหรอ
ข้างอยู่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะนายอวยพรปีใหม่ไอ้ตรุษจีนหน่อย
อ๋อครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ตรุษจีนปีนี้นะครับเป็นปีทองของทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้การงานการเงิน